สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้เราจะมาให้ ศึกษาหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน เราจะศึกษาเรื่องเนื้อว่านปี2497ตำหนิ ไม่ต้องไปดูให้ดูเนื้อ อันนี้เป็นพิมพ์กลางพิมพ์กลางจะ หน้าตาติดชัดเจนพิมพ์กลาง พิมพ์กลางเนี่ยให้เพื่อนสังเกตดูนะพิมพ์กลางเนี่ย เป็นพิมพ์ที่มี ตา จมูกปากเป็นพิมพ์ที่กดได้สวย ตายาวๆนะสองข้างตายาวๆสังกติคมๆมีเส้น สังกตินะเส้นสังกติคมๆพิมพ์กลางเป็นพิมพ์ที่กดได้ชัดบัวทุกเม็ดติดสวยงาม ให้ดูบัวทุกเม็ด ติดสวยงาม ตำหนิไม่ต้องไปดู วิธีดูเนื้อให้ดูเนื้อนะเนื้อเนี่ย เป็นพระที่ใช้มาบ้างให้ดูเนื้อเพื่อนชัดๆดูเนื้อ 2497ส่องเนื้อดูชัดๆ เนี่ยเจาะเนื้อ2497เพื่อนดูเนื้อ เปิดให้เห็นจะเห็นคาบไขก็เปิดเห็นเนื้อต้องมัน คาบไขคุมบางๆจะเห็นเม็ดมวลสารสีขาวๆสีขาวๆสีเหลืองมีให้เห็น ให้ดูเนื้อ2497เจาะเนื้อให้ดูชัดๆเพื่อน บัวทุกเม็ดติดสวยงาม บางคนเขาก็ดูตำหนิจะมีขีดสองขีด ขีดสองขีดอยู่ใต้ จะมีขีดสองขีดอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมเพื่อนมีขีดสองขีดอยู่ตรงใต้ ข้อเท้าฝั่งขวาข้อเท้าขวาจะมีขีดสองขีดให้เห็น แต่ต้องดูเนื้อไม่ต้องไปดูตำหนิเพื่อนต้องดูเนื้อ 2497ต้องดูเนื้อให้ออก เนี่ยเม็ดมวลสารจะเห็นเม็ดสีขาวๆขึ้นให้เห็น เม็ดสีขาว ตรงคางก็จะมีเม็ดสีขาวขึ้นให้เห็น มวลสาร ตูดก็จะมีเห็นเม็ดมวลสารชัดเจน ข้างหลังเนี่ยเปิดเยอะข้างหลังเห็นเม็ดมวลสารสีขาวอ่ะ องค์ไหนเนื้อเปิดก็จะเห็นเม็ดมวลสาร จะมีสีขาวสีส้มให้เห็น เม็ดแร่สีดำ เนี่ยให้ดูชัดๆองค์ที่เนื้อเปิดเพื่อนเนื้อเปิดคาบไขเปิดแล้วจะเห็น ชัดเจน ให้ดูเม็ดมวลสารเพื่อนเจาะให้ดูเม็ดมวลสาร โอเคครับเพื่อนๆ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ กลาง พิมพ์กลาง2497พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่กดได้สวยหน้าตาติดชัดเจน ครับขอบคุณมากครับเพื่อนที่รับชมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ